อ๋อมีวิธีเจ็ดวิธีที่จะทำให้ผู้หญิงทุกคนดูมีเสน่ห์และดูแพง ฟังให้ครบทุกข้อและลองทำตามดูนะคะ ข้อหนึ่ง รับผิดชอบชีวิตตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วใช้ชีวิตของเราเหมือนกับของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดที่เราได้รับมาค่ะ ข้อสอง ให้เกียรติผู้อื่นเหมือนกับที่เราให้เกียรติตัวเองค่ะ ข้อสาม ด้วยความที่คุณเคารพตัวเอง คุณจึงกล้าปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ใช่ค่ะ ข้อสี่ ไม่จับจ้องจุ้นจ้านในเรื่องของคนอื่น เอาเวลาอันมีค่ามาโฟกัสในสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นค่ะ ห้า กล้าที่จะขอโทษ และขอบคุณค่ะ ข้อหก เลือกที่จะไม่ทำสิ่งที่ไปลดคุณค่าของตัวเองค่ะ ข้อเจ็ด ดูแลสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดในชีวิตเรา นั่นก็คือ ร่างกายค่ะ เพื่อนๆ สามารถทำได้ครบทุกข้อไหมคะ หรือว่าทำข้อไหนได้บ้างแล้ว คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ